เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้า วันนี้เอาน้องเล็กมาฝากจ้าทุกคนจ้าวันนี้เอาน้องเล็กมาฝากจ้า เอามันคือเหมือดเถอะพี่น้อง เอาน้องเล็กมาฝากนะคะใครสนใจลูกควายนะคะใครสนใจลูกควาย สวยๆตัวเมียนะคะเพศเมียน้องแบ่งให้1ตัวจ้าตัวนี้น้องแบ่งให้ 28,500 บาท 28,500 บาทความสูงอยู่ที่105 เซนนะคะ105 เซนนะลูกค้านะบวกลบ1บวกลบ2เพราะว่าน้อง เดินไปเดินมานะคะลูกค้ามันก็จะไม่อันนี้เท่าไหร่นะคะ ใครสนใจตัวนี้นะคะน้องเล็กนะคะใครสนใจน้องเล็กตัวนี้นะคะท้ายสวยตูดดีเอาไปเป็นแม่บล็อกเป็นแม่พันธุ์ได้นะคะหนุ่มสวยนะลูกค้านะ ใครสนใจตัวนี้ 28,500 บาท 28,500 บาทนะคะ28,500 บาทจากลูกค้าจ๋า ใครสนใจ 0832690169 0832690169 ควายตัวนี้อายุได้4 เดือน 5 เดือนประมาณนั้นนะคะเนื่องจากไม่ใช่ควายแม่ค้าอายุอาจจะผิดพลาดเล็กน้อยนะลูกค้านะปกติแม่ค้าก็ซื้อมาขายไปไม่ได้ ขยายพันธุ์เองนะคะไม่ได้ผสมพันธุ์และขายเองนะลูกค้านะขอโทษขออภัยด้วยที่ อายุไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าแม่ค้าอยากให้ดูตูดน้องมากเลยสวยๆตูดท้ายสวยๆเลยนะคะ 28,500 บาท 28,500 บาทควายอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีควายอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะลูกค้าจ๋าดูหน้านะคะ จ้าเอมาแล้วจ้า มีใครใจดีรับน้องไปดูแลไหมคะมีใครใจดีรับน้องไปเลี้ยงดูไปดูแลไหมจ๊ะ หน้าตาดีๆนะคะหน้าตาดีๆท้ายดีๆความสูงก็ใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่ นี่นะคะนี่ยืนตรงและสวยอยู่ ยืนตรงและสวยจ้าเชิดสวยจ้า ตัวนี้นะคะแม่ค้าเปิดให้เพศเมีย 28,500 บาท 28,500 บาทควายตัวนี้ส่งฟรีได้แค่100 กิโลเท่านั้นรับ1ตัวส่ง1ตัวจ้าถ้าลูกค้าอยู่ไกลแม่ค้าคิดค่าขนส่งตามระยะทางนะลูกค้านะแต่ถ้าอยู่ไกลจริงๆขออนุญาตส่งไม่ได้เด้อ ส่งฟรีได้100 กิโลจ้าลูกค้าจ๋าควายตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า